โอเคค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สู่คุณสุคนเด้อมื้อนี้สาวภูไทสะใภ้สวีเดน พามากินอีแล้วจ้า เมนูน่ะ วันนี้กินน่ะ กินอีกแล้ว คึดอยากกินจ้า นี่ <coughs> เมนูวันนี้ก็คือ สาวภูไทพากินอีกแล้วจ้า วันว่างนะ วันว่างไม่ได้ออกไปไหนก็พากิน <laughs> สาวภูไทพากินจ้ะ โอ้ย นำเสนอวันนี้พากิน นี่สาวภูไทกินผือ อันนี้นี่ ถ้าภาษาไทยเขาจะเรียกว่า ลาบเนื้อเนาะจ้ะ ลาบเนื้อ อันนี้นี่ลาบเนื้อ สาวภูไทลาบ สาวภูไททำเอง ลาบเนื้อจ้า ถ้าเป็นนั่น ภาษาภูไทกะสิว่า คั่วเนื้อจ้ะ แต่อันนี้โคเนื้อจ้ะ ถ้าภาษาภูไทเขาจะเรียกโคเนื้อ <laughs> ถ้าภาษาไทยก็คือ ลาบเนื้อนั่นเองจ้า ก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกคั่ว แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี แบบนี้จ้ะ ให้มันหอม แล้วก็กระเทียม แบบนี้จ้ะ เขาเรียกว่า บ้านสาวภูไทเขาเรียกคั่ว คั่วนี่คือมาจากเอาเนื้อสดเนี่ย เอาไปรวน รวนใส่กระทะเนี่ย บ้านนั่นสาวภูไทเขาจะเรียกคั่ว ภาษาภูไทวันละคำนะจ๊ะมื้อนี้ มาเด้อกินนำเดียว แล้วก็มีผัก ผักกาดห่อ แล้วก็พริกปาปริก้า สาวภูไทมักหลายพริกปาปริก้า ขอเอามือจกด้วยจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บ กินแซ่บๆ มันเหมือนเนาะ ผักกาดห่อ ผักกาดขาว ช่วงนี้ผักก็จะแพงหน่อย ช่วงนี้ผักที่สวีเดนก็จะแพงหน่อยค่ะ ถ้าผักสดช่วงนี้จะแพง แพงขึ้นเยอะเลยแหละ ไม่ใช่หน่อย <laughs> ช่วงนี้เป็นตลอดจ้ะ ผักจะขึ้นราคาช่วงนี้ แต่พวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยก็ขึ้นนิดๆหน่อยๆ เนี่ย สาวภูไทกินแบบนี้ สาวภูไทจะกินแบบนี้ ตามใจชอบ สาวภูไทมักมักตัว พริกปาปริกาแบบนี้สาวภูไทชอบชอบ แซ่บแซ่บจ้ะมากอีหลี กินข้าวแลงแล้วบ่ทางประเทศไทย มากินข้าวแลงนำสาวภูไทเด้อ ภาษาภูไทดึงหูอ้อก็มีอ้อมันแซ่บจ้ะ มันจะไม่หวานหลายนะ มะนาวเด้อจ้ะ มะนาวเขียวบ้านเฮาอะมะนาวเขียวบ้านเราอะที่สวีเดนตอนนี้ถูกมาก 4 ลูก 10 โครน <laughs> ช่วงนี้มะนาวถูกสุด จะถูกจะแพงแดงเข้าไว้ โอเคค่ะ